หวัดดีค่ะหวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องคนนำโชค Channel เซียนน้อย พารวยค่ะ มีคนถามเขามานะคะ เสี่ยใหญ่หมื่นล้าน เพิ่นเน้นไปว่าซั่นค่ะ หลังจากที่เพิ่นปล่อยตั้งแต่ตองวดเนาะค่ะ เพิ่นปล่อยมากก็คือให้วิ่งที่8บนนะคะ8บนตัวเดียวค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเพิ่นกะ ให้วิ่งมาอีกนะคะ ให้วิ่งล่างมาอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ชุด3ตัวบนมาพร้อมนะคะ แล้วก็ชุดจับคู่ล่างนะคะค่ะผู้ใดเป็นแฟนเสี่ยใหญ่หมื่นล้านก็อย่าพลาดเด้อพี่น้อง คลิปนี้มีทีเด็ดนะคะค่ะ เอาก่อนสิเข้าไปเบิ่งคลิปเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยคนละ1ไลค์1แชร์นะคะค่ะคันผู้ใดอยากเห็นตัวเลขเร็วนะคะ แอดก็มีทางเพจนะคะเพจเซียนน้อยพารวยนะคะ แล้วก็เพจเซียนน้อยพาโชคนะคะ มี2ช่องนะคะ แต่ส่วนมากเซียนน้อยพารวยก็จะลงคลิปดูก็เซียนน้อยพาโชคจักหน่อยนะคะ เข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะ ทางเพจ Facebook นะคะนั่นละมีอยู่2ช่องทางก็คือทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่องเพจนะคะผู้ใดอยากเบิ่งตัวเลขคลิปสั้นๆตอนสรุปนะคะสำหรับอาจารย์ดัง ทุกๆอาจารย์นะคะค่ะเอากดไลค์กดแชร์แล้วมันบอกค่ะ ถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วอ้าวเฮาก็สิมาเว้าถึงเรื่องตัวเลขของเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะคะเสี่ยใหญ่หมื่นล้านเนาะค่ะก็ถ้าเบิ่งคลิปสุดท้ายเพิ่นนำเนาะใกล้มือพุ่นละคลิปสุดท้ายเพิ่นนำเพิ่นสิให้ตัวใดมาเพิ่มบ่เนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่เพิ่นให้วิ่งมาอีกนะคะ ให้วิ่งล่างนะคะ ให้วิ่งล่างนี่จดเอาเด้อค่ะจดเอาเดี๋ยวเสี้ยนหน่อยก็สิให้เบิ่งตัวเลขอยู่ตอนท้ายๆคลิปเนาะค่ะ ให้วิ่งล่างที่1เม็ดเดียวนะคะ1เม็ดเดียว แล้วก็มีจับคู่ให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเสี้ยนหน่อยสิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งอยู่ดอกจังไดกะฟังเสี้ยนหน่อยเว้าไปสักก่อนเป็นหมู่กันไปเนาะถ่าเวลา เพราะว่าแต่ละคลิปนี่จะใช้เวลา8นาทีนะคะคันพอถึง8นาทีนี่อย่างต่ำเนาะค่ะอย่างต่ำคือ8นาทีนะคะบางคนก็ว่าโอ๊ยเสี้ยนหน่อยจะมันเว้าด่วน บอกตัวเลขแน่ว่าสั้นบ่ได้ค่ะ ยังไงเราก็ต้องทำเวลานะคะทำเวลาให้ได้8นาที กว่าๆเศษๆนะคะ เศษประมาณ 30 วินะคะ นั่นบอกไปว่ามากเวลาก็ได้3 นาทีแล้วเด้ล่ะค่ะ เร็วอยู่นะ สำหรับปู่ร้อยเอ็ดนะคะ ปู่ร้อยเอ็ดกับฝันอีกนะคะฝันซ้ำอีกเด้ มื้อเช้านี่ได้ลงคลิปไปแล้วเนาะ เพิ่นว่าเลขมันอยู่แล้ว อันนี้ FC สิสับสนอีหยังคือมาเว้าเรื่องปู่ร้อยเอ็ดคือว่าเสี่ยใหญ่ว่าซั่นเว้าให้ฟังเกินๆเนาะค่ะ เกินให้ฟังว่าปู่ร้อยเอ็ด เพิ่นเน้นไปนะคะยังบ่ทันได้เน้นเด้อครับสำหรับผู้ใดอยู่ในกลุ่มเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิปล่อยก่อนมื้อหวยออกอยู่ดอกมื้อหนึ่งนะ ปล่อยก่อนมื้อหวยออกมื้อหนึ่งอยู่สำหรับ รับปู่ร้อยเอ็ด สายด่วนปู่ร้อยเอ็ดนี่แหละสี่หางนะคะสี่หางแตกรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ปู่ร้อยเอ็ดเพิ่งจะหลุดงวดวังหันนะคะ ค่ะเอา ขันกดไลค์กดแชร์แล้วเราก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขงวดนี้ หลังจากที่เสี่ยใหญ่ให้วิ่งบนที่8เม็ดเดียวนะคะ ให้วิ่งล่างมาอ้าวเข้าไปเบิ่งตัวเลขกันเลยจ้ะ บ่หลายใหญ่ห้างเนาะ FC สิเบื่อเนาะ เข้าไปดูตัวเลขกันเลยจ้า ลืมเว้าสู่ฟังตัวละค่ะก่อนที่เขาไปเบิ่งตัวเลขเนาะ ก็มี ผู้ใดสั่งเกลือสั่ง อันนี้มาเนาะค่ะขันยังบ่ทันได้ก็ให้แจ้งเลยเด้อค่ะ ผู้ใดสั่งกับเซียนหน่อย แจ้งมาแหน่ จักมันยังบุญวีบุญไหว้เทิงผู้ไปแจ้งความก็มีเนาะค่ะ ว่าบ่ได้ของได้หยังเนาะ จริงๆแล้วเซียนหน่อยส่งให้เบิดสุผู้สุคนเนาะอันนี้อยู่กับไปรษณีย์แล้วล่ะไปรษณีย์นี่ เพิ่นไปส่งบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะบ่เห็นคนเนาะเพิ่นอาจสิว่างไว้ บ่มีคนเพิ่นก็ว่างไว้ดิบางเทื่อเพราะว่ามันบ่ได้เก็บปลายทางเนาะค่ะเพียงแต่ โอนแล้วส่งเลยนะคะ ค่ะ มี FC ทางกทมอยู่เพิ่นทักเซียนหน่อยมาอยู่โอ้ยส่งไปได้ สั่งไปได้2 เดือนแล้วยังบ่ทันได้ของว่าซั่นค่ะเซียนหน่อยไปเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ คุณพ่อพระรถนะคะเซียนหน่อยไปเบิ่งให้แล้ว ของก็ไปส่งอยู่นะคะไปส่งอยู่เพิ่นทายฮอดรูปมาให้เบิ่งพุ่นล่ะว่าบ้านหลังนี้ไหมว่าซั่นแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นบ่ได้รับของเนาะค่ะ แสดงว่ามีคนหยิบไปนะคะเพิ่นเอาไปวางไว้แล้ว แต่บ่มีคนรับ คุณพ่อพระรถเพิ่นก็บ่ได้รับของเนาะค่ะ อันนี้ก็เสี่ยน้อยก็ขอโทษหลายๆนะคะ ขอโทษพ่อหลายๆ พ่อก็ติดต่อมาหาเสี่ยน้อยอยู่ดอก แต่โทรศัพท์เสี่ยน้อยมันพังนะคะ โทรมายามใดก็ว่าตั้งแต่อิหยังล่ะ ยังไม่ได้ใช้งานว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นค่ะ แม่นอีหลี เซียนน้อยน่ะ โทรศัพท์มันติดไปนำเครื่องเนาะค่ะ เพราะว่าโจรขโมยไปเนาะค่ะ บัดนี้เซียนน้อยได้ลงกรุงเทพฯก็เลยไปแก้ไขมาแล้ว ก็เลยได้ใช้ตัวหมายเลขเก่านะคะ 0897707754 ใช้ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เบอร์เก่านี่ละ เบอร์เก่าของเซียนน้อยนี่ละค่ะ เนาะ ตะกี้ก็ขาดการใช้งานหลายหลายเดือนอยู่นี่ ประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนี่ละ สำหรับผู้สั่งของมาเพิ่นก็เลยว่าติดต่อเซียนน้อยบ่ได้ เพิ่นก็เลยสูนมาค่ะ โมโหให้เซียนน้อย เพิ่นก็ได้ไปแจ้งความนะคะ เซียนน้อยก็รับผิดชอบอยู่เนาะค่ะ รับผิดชอบเบิดล่ะ เพราะว่ามันติดต่อกันบ่ได้อีหลีค่ะ เอา บาดนี้ จ้ะ เสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะคะ ต่องวดให้วิ่งที่ 8 นะคะ ชุดสามตัวบนให้มาหางเดียวโคโลคือ 918 นะคะ อย่าลืมตัดเล่นนะเด้อค่ะ อย่าลืมตัดเล่นชุดสามตัวนะคะ ตัดเล่นก็จะเป็น 91 18 แล้วก็ 98 นะคะ ได้สามคู่พุ้นดิ คันตัดเล่นเนาะ ของเสี่ยใหญ่นี่เด้อค่ะพี่น้อง ขอเว้าจักหน่อย ไม่เข้าบนก็เข้าล่างนะคะ บ่เข้าบนก็เข้าล่าง บ่ทันได้หลุดจักเทื่อ เสี่ยใหญ่นี่ แน่นอนอีหลีค่ะ แน่นอนอีหลีสำหรับตัววิ่งของเพิ่น จับคู่นี่ก็มีผิดอยู่นะคะ มันก็มีผิด มีเข้ามีหลุดคือกันนะคะ แต่ตัววิ่งนี่ยังไม่หลุดค่ะ ไม่เข้าบนก็เข้าล่างนะคะ สำหรับตัววิ่งล่างเพิ่นให้มาหนึ่งตัวเดียวนี่ เพิ่นจับคู่ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้อง 4114 ตัวเดียว เป็นหยังคือมีสองตัว อันนี้คือไปกลับนะคะ ไปกลับนำ 1441 เป็นล่างนะคะ เพิ่นว่าหนึ่งอยู่ล่าง เอา อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ของมันไม่แน่ไม่นอนนะ แล้วก็ผิดถืกกะทอๆ กันนะคะ อาจจะไปบนก็ได้ ล่างก็ได้ ทั้งเบิดเนาะ เพราะว่า ตัวเลขนี้เพิ่นเอาลงในกล่องหมดซุอัน สิไปบนหรือไปล่างก็ได้คือเก่า เฮาสิมากำหนดว่าอันนี้คือล่าง อันนั้นคือบนบ่ได้นะคะ นี่ล่ะ เซียนน้อยก็เลยว่ากันไว้ด้วย กันบนกันล่างนะคะ ถึงแม้เพิ่นสิฟันล่างก็แล้วแต่เนาะ มันก็ไปได้คือเก่าเนาะค่ะ ชัดเจนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็ได้ เอาละ บาดนี้ตัวเลขเฮาก็เห็นแล้ว เป็นที่ชัดเจนนะคะ สำหรับคลิปนี้เซียนน้อยก็ขอตัวเนาะค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า